ยกแรกแหกหมานจังสี่อรัตนาศิลำไหวอ่อย่อคู่สะก่อนเพื่อระลึกนึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์ของผู้เพิ่นสอนวิชาการลองการล่ำให้อรัตนาก็ได้แก่พ่อปูเคนดาเหลาพ่อท่องเจริญดาเหลาพ่อบุญมาดาเหลานะคะคุณแม่บุญช่วงดินดวงนะคะคุณพ่อ อาจารย์ดวงวังสารุ่นแล้วก็คุณแม่ท่องแปนพันบุภานี่คือคุณครูบาอาจารย์ลูกเต่ามือนี้ยกใส่เก่าเท่าใส่หัวล่ำไหวอ่อย่อคู่สะก่อนค่ะพี่น้อง จักหน่อยจังสิเอาใจผู้เพิ่นมักฟ้อนเนาะมักฮอน อาจารย์หมอแคนมื้อนี้ก็เดินทางมาบกกวงบกไกลดอกอยู่ไกลๆพ่อไกลบินตกเดี๋ยวจักหน่อยใส่เพิ่นรายงานตัวเจ้าของ โอละโน แล้วว่าสาธุสาธุสาธุเด้อคุณพระรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังยังแก้วสามประการอันตรายอย่าได้มีมาพานมารอย่ามีมาผจญขอให้คุณทั้งสามคือพุทธังธรรมังและสังฆังให้มาปกมาบังให้มากังมาลำหมอลำ ใบ โอ้ยละนอ ละนวล เอ้ย ละเม่นว่าน้อนายกันสาธุเด้อข้าสินบนอบนิ้วขย่อเยืนเนื้อเสียงขอกลับเรียนอาจารย์นี่พอครูสอนสีอีกตอนหนึ่งเพื่อให้มีความรู้วิชาการลองแอวปานมมือขึ้นแล้วอีนางน้องว่าไปมีดอกไม้กันเทียนขู่มาลาของถวายบูชาต่อเสินคุณโอพอเพื่อนผ่าจะแพ้ว่าสวยสีมีทางวีแบนพร้อมเจียมตั้งต่อตืมกองเล่าพร้อมขันไข่หน่วยมีขบสถาดาดีตกขันแต่งตามทำใบขาจังใบกันขึ้นขอนิมนต์โอปองนั้นคุณพ่อขอให้มาซอยปองนำขาอย่าดีในมือนี้ได้มาแข่งสังเวียนได้มาปองหัวขีดซอยกันอย่าคาคางทางคุณเจ้าบิดาตนพ่อกับทางคุณแม่เจ้าผู้เปลี่ยนเลี้ยงใหญ่มา ในท้องฟ้าอย่ามีผู้เทียมท่านขอให้นางผู้เดียวสาลือถือเต็มอีกตอนหนึ่งขอให้แนมนำส่งฝูงคนจะได้เรียนคนมาฟังอ่างแน่นให้ย่อยองแต่อีนางสาธุเด้ออันว่าคุณแกนโตนดวงยอดสะพันอยู่อีกอย่างหนึ่งให้มาบูเป็นเสียงมุงเลยปานโคงคุณในห้องผู้สมผู้ลูกหลุมซุมพระสงฆ์พระเจ้าให้มากังเลื่อมงำไหวทุกกำขน่อยนอธรณีขอให้มาสู้สักซอยอีนางยำเข็นพอเอ้ยพอเวลาเดินก่อนยายยายก่อนให้มันลุงอย่าลงพาดพังนัวเหี่ยวก็แก้มบาดยิ้มแย้มข้าสั่งว่าเหมาะสมให้มาละคุมเกี่ยวหมดข้าสู่แนวแถวทางการทำแก่ไปทำให้มันเลียนการทำแก่ไปทำให้มันเลียนค่ะจึงเลียนกับกรมประนมนอมสุปการสาธุเด้อขอให้กุมทุกด้านขันใส่ลือลองอย่าได้ท้องถึงตัวมอมมีนางพ่อก่อยอีกตอนหนึ่งขอให้ถอยหนีเว้นของบริยมาถือเลือกพระรำเลื่อมกังบังไว้อะไรบัดมีได้มาลองแอวแอวเสียงเป็นสำเนียงไพเราะท่าทางดีล้นคนฟังใดขันหญิงชายน้อยหนุ่มฟังใดขันหญิงชายน้อยหนุ่มซุ้มผู้เบาหน้าห่านฟังแล้วอย่าก้าวขวัญก้าวขวัญฟังแล้วอย่าก้าวขวัญ ก่อนอื่นก่อนสิไปหนามาหลังให้อาจารย์หมอแคนแนะนำตัวเจ้าของเนี่ยจักหน่อยซื้ออาจารย์หมอแคนอย่างน้อมาแต่ใสอยู่กวงอยู่ไก่อยู่บ่
ผู้ขาหมอแคนทิวลี่คนบ่ขาดแคนครับมาจากอำเภอเสลภูมิครับบ้านโนนยางครับบ้านหมอลำเพิ่นสวิเศษศิลป์ตะกี้ละแม่ครับ
นานหมอแคนเอาสวดๆให้หมอแคนจักบาทนะคะพี่น้องอุ้ยหมอแคนทิวลีนะคะเนาะอีแม่แปนมาเอิญว่าหยังก่อนหมอแคนหยังก่อนวังเว้นนี่
เราอ่านแล้วบ่ได้ใส่แว่นตาหมอแคนหัวฉี่
เอาเงินเอาเงิน หมอแคนหัวหยังก่อน
หัวฉี่แล้วว่าแล้วบ่ได้ใส่แว่นตาอ่าน
โอ้ให้เราอ่านตัวหนังสือเฟซนั่นบ่ หมอแคนหมานละเด้อบัดนี้หมานละเด้อมาเด้อปิงอย่าลงหานเด้อมือกวางอย่าลงหานเด้อมื้อนี้เด้อผู้ใดลงหานมื้อนี้ฟ้าวละเด้อบัดนี้โอ้ยช่วงนี้คณะเจ้าภาพเจ้าสถาเฮากะฟังลำก่อนไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเพื่อความม่วนซื่นโฮเซลเอาขึ้นมายกนี้เพิ่นมายกแรกแหกหมานบัดนี้ขั้นขึ้นมายกนี้เพิ่นมายกแรกแหกหมานธรรมดาเฮียนน้ำพอกอน้ำคู่ก็ต้องยกย่องสรรเสริญระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์แม่นบอขั้นวายอ้อย่อคู่แล้วจังสี่10 นิ้วน้อยๆของอ้อรัตนาดาเหลา น้อมนมัสการหลวงพ่อพระคุณเจ้าแล้วกะกราบไหว้ปู่ย่าตายายพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีกราบสวัสดีขอบพระคุณไปยังคณะเจ้าภาพเจ้าสัทธามณีคุณตาสีคุณยายอรุณีของเฮาโอ้ยเมื่อนี้เป็นหมโพหมไส้ให้ลูกให้เต่าได้กราบได้ไหว้ขอบุญขอพรนำคุณตาคุณยายของเฮา มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีมื้อโฮมญาติกะว่าได้มื้อขึ้นวันปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีคุณตาคุณยายเฮาก็ให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเพราะฉะนั้นขึ้นมายกนี้ยกแรกแหกมันอ้อรัตนาดาเหลาถือว่าเป็นตัวแทนของบ้านหมอลำพาเพลินนะคะพี่น้องเฮาติดตามผลงานได้ทางช่อง YouTube พิมพ์คำว่าหมอลำพาเพลินช่วงนี้ยกแรกแหกมันเลยสิลองอวยโชคอวย ลองอวยโชคอวยชัยให้คณะเจ้าภาพเจ้าสถาของเฮาสากลเนาะแม่เนาะโอ้ย อันนี้ว่าสาธุเด้อคุณตาสีของเฮาเอ๋ย สาธุเด้อคุณยายอรุณีเอ๋ยโอ้เพิ่นทำทางให้ปัจจัยเป็นมูลค่ามีศรัทธา แก่กา มาจางเจ้าแก่หลาน ขอให้คุณตาสีนั้นมีแต่ดอกความสุข ขอให้คุณยายอรุณีนั้นมีแต่ดอกความสุขทุกอย่ามีมาพาน มา พาน หมู่มานอย่ามาไกล ขอให้มีชัยแพ้อันตรายถ้าบังเบียดความเจ็บยาสุใดความขยาสุมี ด้วยกุศลเทือนี้ไปถึงที่วิมานเมนไปถึงแดนสำราญอ่อนวิมานเมืองป่า ให้ได้พากันสร้างทำบุญหนุนทรงให้ได้ตุ้มลูกเต้าเล่นล่อนออกต่อไป มีความทุกข์ให้หอนแหงประการใดเด้อตาสีเด้อ เด้อ ยายรุ่นเด้อเป็นนางอวยพร ใช่ ข่าวมาแต่ตอนต้น ขอให้สมหานกล้าบารมีอยู่สองขอให้ศรัทธาเจ้ามีล้นดอกสู่แนว เงินเจ้าทานไปแล้วบาทหนึ่งหรือสองขอให้เป็นบุญคุณ ต่อบุญ เมื่อนา ให้ได้มานำคำนำสนองนำจองให้ไปถึงแห่งห้องสวรรค์พุ่นบอนเกษมเต็มไปด้วยบริวารคันพันหมื่นของยังเอ็ดบ่ชนะโลกหาย ให้ไหลข่าวเมนใส่ถุงให้ไหลเข้า เมนใส่ถุง สถ เด้อ เจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีเด้อตาเด้อความเจ็บความปวดให้หายไปหายไปให้อยู่แต่สุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงขอให้รวยรวยรวยและก็รวยค่ะ ขอบพระคุณคุณตาคุณยายหลายๆเด้อค่ะพี่น้องลูกหลานเพิ่นคือกันค่ะหาบอย่าบกจกอย่าบางเด้อพี่น้องลูกหลานคุณตาสีคุณยายอรุณีของเฮาให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดนับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปขอให้ประสบพบพ้อแต่สิ่งที่ดีงามขอให้ประสบผลสำเร็จในทุกๆด้านสาธุค่ะ โอ้ยคุณตาเน็บดีๆเด้อเตียวอัน นี่ ปานนัดกันเนาะ หมอแค่นี่ปิ้งลี่ หมอลำผู้ชายนี่บักมักลี่ แม่นว่า น้องนายผู้ทุกท่านเคยผ่านสังคม ทุกท่านเคยผ่านสังคมเคยอบรมศึกษาว่าทำเบ้าของกูโซดละแม่สู่กันทางศีลหากเป็นเวลาอะไรเสียเลยบ่เห็นบ่แจ้งแสงฟ้าสว่างมาจิตใจคน แห่งสาขลาลอยถอยหลังเบาเด้อพ่อเบานำบทศีลธรรมห้ามหอนนี่หน่อยจิตใจคนละมันข่อยบ่คือกันแต่เขาก่อนขอตัวดำผู้เฒ่ามาจันใดก้าวมาศาสดา องค์ลำพะโคดมออกบวชเทวทัตญาติแห่งปองขาบ่เศร้าคำนั่นเด้อก็เลยละไปหลอกล่อพระอาสาสัตตัวให้ข้าองค์ราชาพอกิ้งเขานั้นพอฟังความหล่อของมันลอยซองฟังความหล่อของซอพอลอยซองให้ข้าพ่อเจ้าของจังชาเบยนาดขึ้นเป็นเจ้าดังเทนฟังนั่นลาฟังแต่คำหลอกล่อของไฟเทวทัตทรมาน ลายเดือนกะจังตายเข้านั้นส่วนมาบาท่าเถ่าก็เลยเอามีดและเอาเกลือมาเอือบไปพระองค์เจ้าสอดใส่ไปนั่นลาไฟว่าพระละเจ้าอาสาสตูมีผู้ชายเกิดมาเข้านั้นพอกะมองเห็นหน้าโอ้ยบุตรตาขึ้นหอดพอกะเลยรอบ่ได้พระองค์เจ้าเล่นไปหอดใกล้ๆแค่ในระหว่างกงเล็กพอและมรณะตายขาบอกคงขึ้นใดจะใจจนลมเป็นลมแข็งข้างนั้นคุณพ่อกะอาจารย์เงือดงอปองขาพ่อตายมีแต่เรื่องหัวท้ายเขียนใส่ลังคำเขียนใส่นัง มาดำทรงยมพระบันไว้ไผ่สนใจบ่ทันผมก็รอฟังบางเสวาเทวทัตสีขาพระองค์เจ้าต่อไปมันนั่นละมันเลยคำป้าไม่เดินไปเห็นผากึ่งเอาหิน ศิลาใส่องค์พุทโธสันทำเนื้อพอทำให้โลหิตซ้ำน้ำติ่มนิดหน่อยเลือดว่าพออาบย้อยเพียงซ้ำกำดำแผ่นดินยา อีกซ้ำเสียวทันเทวทั ทัดลงไปใน อเวจีปองเปียวไฟฮอนนั้นละต้องล่วงโลสอพ่อลอยสอนพระองค์สอแรงแล้วไผพร้อมอัดเอามันเป็นเรื่องแต่เขาเท่าแก่คนเขียนสุภาษิตของธรรมหำฮอนตอนตนคนเฮาสั่ง คันนั้นยาสิไปปองขาป่าให้มันตายเองบ่พอลอยดอกมูดอกมูบ่พอลอยดอกมูให้ได้นอไปกะคงเห็นอยู่กันในนิทานกะเว้าลักฐานให้แก่เฮาสมท้อเมา จังเมาสิ่งที่เกิดมงคล ของที่มัน มีผลจังค่อยสอนกันไว้พูดในรักสินหาปานะเขาบอกว่าต้องมีกินและขายาผลดักเขาขอโทษนำผู้เฒ่ายาสิบาลันสอนขอนในบท ศีลธรรมสัมพอเพียงนี้เป็นคติเตือนไว้กะทรพี่ส่วนพอขอให้พวกพี่น้องอย่าเอาเทดังคุยขอนั่นละขอให้ประกอบด้วยกับท่านผู้มีคุณกตัญญูทำแทนตอบตนตามเจ้า ตอนหนึ่งยาสิคือคำเบาอาสัตตูขาพอเทวทัตหลอกล่อเข้านั้นสะใจเปรียบนั่นลาเปรียบเข้ามาใกล้ๆจัดใส่ในรักเกณฑ์พิมพ์มาเส้นกับเกลือเปลี่ยนกันละมันเยินเอินเด้อพอเคินปะลินกับฟ้าหาวิสาแก่ไม่อย่าเสียใจเถิดหันพระลานน้อยสั่งสอนขอโทษนำผู้เฒ่าผู้ใดอ่อนปัญญาถึงเวลา จบก่อนละบอนลงขอไว้ขอเด้อพอเด้อแม่ขออภัยน้ำทานผู้หูว่าดาอ่อนผิดหูคนบางบอนขอโทษน้ำผู้เฒ่ายาท่านเฝ้าเก่าขวัญยาท่านเฝ้าเก่าควร โอ้ยฟอนเกี่ยวมาลำไฟไส้จักบาท เอาฝากไม่เนี่ยค่ะเจ้าภาพ ฝากไม่เจ้าภาพ แม่เอ้ย บ่เฮ็ดหยังบ่อยนางลงละสิโจกอย่างเดียว หมอลำผู้ชายนี่คักขนาด
มือมีต้องใส่ให้เป็นประโยชน์
โอ้ยคักหลายเดี๋ยวจังหน่อยข่อยสิไปฟ้อนเกี่ยวพ่อใหญ่สีเจ้าไปฟ้อนเกี่ยวไม่ใหญ่อรุณนี่นะบัดนี้เปลี่ยนกัน เปลี่ยนครูล่ำนะบัดนี้ หมอแคนเที่ยวดีคือเป่าดีแท้เนาะ แอวบ่มีก็ เหลียวบังข้อเอาเนาะหมอโอ้หมอแค้นเนาะ
ที่จริงอยากย้อนอยากเด้าอยู่แต่ว่าย่านห้านพาหลู
หาหมอแค้นปิงเลยได้ไปจะถือผ่านได้หานสิผ่านรู้ อ่านรู้ตรงนี้
ต้องเปลี่ยนไหมเอาทั้งเทิงลงทั้งลุมมาทั้งลุมขึ้นทั้งเทิง
เสียงบรรเลงบทเพลงประลำเสียงบรรเลงบทเพลงประลำยำเจ้ายำงานบุญบรรเทารัตนาดาเหลามาร้องมาลำทำนองมาลำฝอนลำฝอนเป็นกลอนลำยาวเอายาวยาวยาวเอายาวยาวยาวผู้ยาวยาวผู้ยาวยาวผู้บ่าวผู้สาวน้อละเยอะนาน นะละวันนี้เหมือนกันเจ้าภาพนั้นก็ละแม่นใจดีนั่นเขามีแอปปอนมาน้ำเรื่อยเอาขึ้นเอื่อยกะยอมือแก่แดแก่แดผู้แก่แดแก่แดผู้แก่แดรีแท้แท้ แท้แท้บ่ยอมแพ้ผู้ใดยับยกใจเต้นใส่เสียงกองทำน้องแคนละเป่าเป็นไรเจ้าเอายาวยาวยาวหมอกองเจ้ายาวหมอแค้นเจ้ายาวเอายาวยาวยาวหมอลำเจ้ายาวหมอแค้นเจ้ายาวเสียงแค้นน้อแห้งเป่าแห้งหาวแห้งหาวกันหันจากใส่ ลำ จดจำเอาไว้ให้ดีจดจำเอาไว้ให้ดีเพื่อนพ้องน้องพี่ลงป่าเอา หมอลำอ้อรัตนา หมอลำอ้อรัตนาเจ้าภาพสถาคุ้มค่าเงินจ้างที่บ่ผิดหวังในบุญ งาน ยามยืนทั้งหาละถึงไม่ไฟส่งไฟส่งโอ้ยไฟส่งจดเห็นจองงานเจ้าใส่ลำ โอ้ยขอบคุณขอบคุณคณะเจ้าภาพมื้อนี้ผู้ใดฟ้อนขอให้รวยและรวยและรวยนะคะ คุณแม่เฮานั่งอยู่กระตบมือซอยลูกซอยเต้าเอาเนาะแม่เนาะ งานบุญงานสิ้นกินทานงานบุญละงานสิ้นกินทานเจ้าภาพในงานยิ้มแย้มแจ่มใส อิ่มบุญละอิ่มอกอิ่มใจ อิ่มบุญละอิ่มอกอิ่มใจศรัทธาละลายหัวใจก็ปั๊มได้จ้างหมอลำฉลองในงาน ศรัทธาแรงก็ล้นเหลือศรัทธาแรงก็ล้นเหลือเกื้อหนุนจุนเจือลงทุนลงไหล หมดไปละบ่ได้เสียดายหมดไปละบ่ได้เส ได้ภูมิอกภูมิใจที่ได้สร้างก่อกุศลมากพอเรื่องบุญสุนทาน ก็จนมาบุญ อะไรลงทุนปัจจัยอะไรอันละพันอย่างพี่น้องกำลังมาอุ้มตึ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 มพูดตึมมาตึมตึมตึมแสนปืนแม่นอุ่นใจ หน้าตาสดใส สุขใจได้กินทานทั้งเรื่องราเบิกบานสุขสำราญทั่วหน้า เจ้าภาพใจบุญอบอุ่นดูแลในงานดูแขกเมืองต่างบ้านนั้นด้วยเป็นกันเองขับกล่อมเสียงเพลงเสียงลำของลูกสาวรัตนาดาเหลามากล่อมในงานใหญ่ เจ้าภาพใจบุญอบอุ่นดูแลน้ำใจมามอบพวงมาลัยเป็นแรงใจหาแทน แสดงในงานวันนี้แสดงในงานวันนี้เจ้าภาพใจดีมีแต่มักมวนมักมวนละมักมวนมักมวนมักมวนละมักมวนมักมวนบ่มีกวนนอนละแม่นหน้าห้านบ่ต้องยานละมวนกันเต็มที่เจ้าภาพแฮปปี้มีใจกันร้อยทั้งลำทั้งสอยเสียงหัวตึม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 พูดตึมมาตึมตึมตึมมวนสดเสริมจะเริ่มแจ้ง จนลืมแจ้ง เอาละเนาะแต่พ่อป่านี้เอาละเนาะแต่พ่อป่านี้โจโจไว้ข้าโจก่อนไว้ก่อนข้าโจไว้ทอนี้อีนางล่าบ่เดินสีหน้านวลแค่ส่วนไว้ก่อนเท่านั้นนะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณหลายๆค่ะ